Hello everyone สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ก่อนอื่นครูก็ขอแนะนำตัวเองก่อนเลย ครูชื่อนางสาวณัฐการการนุชหรือเรียกสั้นๆว่าครูตี้นะคะ สอนภาษาอังกฤษอยู่ที่โรงเรียนวัดเกษมสุริยมนาถเกษมวิทยาคาร วันนี้เราจะมาเรียนในวิชาภาษาอังกฤษกันค่ะ ไหนใครชอบวิชาภาษาอังกฤษบ้างเอ่ย วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่อง Healthy Habits หรือแปลเป็นภาษาไทยว่า นิสัยที่ดีต่อสุขภาพ เราจะเริ่มเรียนกันที่คำศัพท์ที่เกี่ยวข้องก่อนเลยนะคะ โดยคำศัพท์จะแบ่งออกเป็นสองส่วนค่ะ ส่วนที่หนึ่งจะเป็นคำศัพท์เกี่ยวกับอาการเจ็บป่วย ส่วนที่สองจะเป็นคำศัพท์เกี่ยวกับคำแนะนำในการดูแลสุขภาพ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ คำแรกค่ะ cold หนาว cold หนาว นักเรียนสามารถพูดตามคุณครูตี้ได้เลยนะคะ cold หนาว ต่อไปค่ะ toothache toothache อาการปวดฟัน toothache อาการปวดฟัน headache headache อาการปวดศีรษะ stomachache stomachache อาการปวดท้อง sore throat sore throat อาการเจ็บคอ ต่อไปจะเป็นคำศัพท์เกี่ยวกับการให้คำแนะนำการดูแลสุขภาพนะคะ คำที่หนึ่งค่ะ have a hot drink have a hot drink ดื่มเครื่องดื่มร้อนๆ exercise exercise ออกกำลังกาย Go to see the doctor go to see the doctor ไปพบแพทย์ Brush the teeth brush the teeth แปรงฟัน Go to the bed go to the bed นอนพักผ่อน เป็นยังไงกันบ้างคะ จำคำศัพท์ได้ไหมเอ่ย ต่อไปนะคะ เราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับ conversation หรือการสนทนาถามตอบเกี่ยวกับอาการเจ็บป่วย และการให้คำแนะนำเกี่ยวกับสุขภาพกันเลยนะคะ Let's learn the conversation.
นักเรียนเห็นอะไรไหมคะในภาพนี้ มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งกำลังถามเด็กผู้ชายที่หน้าตาไม่ค่อยจะสู้ดีเลย เรามาดูกันนะคะว่าสองคนนี้เขาคุยอะไรกัน What's wrong with you? I have a stomachache. You should go to see the doctor. ครูตี้จะอ่านให้ฟังอีกหนึ่งครั้งนะคะ What's wrong with you? I have a stomachache. You should go to see the doctor. เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ พอจะเข้าใจบทสนทนานี้ไหมเอ่ย ถ้ายังไม่ค่อยเข้าใจ ครูตี้จะอธิบายให้ฟังทีละประโยคนะคะ ประโยคถามตอบเกี่ยวกับสุขภาพ หากเราต้องการถามใครว่า คุณเป็นอะไรหรือเปล่า เราสามารถพูดเป็นภาษาอังกฤษได้ว่า What's wrong with you? พูดตามครูตี้เลยนะคะ What's wrong with you? คุณเป็นอะไรหรือเปล่า คำตอบถ้าเราจะตอบว่า ฉันมีอาการเจ็บป่วยอะไร เราสามารถตอบได้ว่า I have a I have a แล้วตามด้วยอาการเจ็บป่วย นำคำศัพท์ที่ครูตี้สอนเมื่อต้นคลิป มาต่อจากคำว่า I have a ได้เลยนะคะเด็กๆ เรามาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ เช่น What's wrong with you? คุณครูถามว่า What's wrong with you? คุณเป็นอะไรหรือเปล่า นักเรียนก็สามารถตอบได้ว่า I have a headache. ดูตามในรูปได้เลยนะคะ I have a headache. ฉันมีอาการปวดหัว แบบนี้เข้าใจไหมคะเด็กๆ การถามตอบเกี่ยวกับสุขภาพ คุณครูตี้ทวนให้อีกหนึ่งครั้งนะคะ การ การถามถามว่า What's wrong with you? คุณเป็นอะไรหรือเปล่า คำตอบสามารถตอบได้ว่า I have a headache. I have a headache. ฉันมีอาการปวดหัว ต่อไปเรามาดูประโยคเกี่ยวกับการให้คำแนะนำสุขภาพกันเลยนะคะ นี่จะเป็นรูปประโยคการแนะนำเกี่ยวกับสุขภาพ เราสามารถใช้คำว่า you should เป็นการให้คำแนะนำ แปลว่าคุณควร you should เป็นการให้คำแนะนำ เรามาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ You should go to bed. คุณควรนอนพักผ่อน อ่า เป็นไงบ้างคะเด็กๆ เข้าใจกันบ้างไหมเอ่ย ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะ ครูตี้ก็จะพาเด็กๆมาลองทำแบบฝึกหัด เพื่อที่จะให้เด็กๆได้ทบทวนบทเรียนจากต้นคลิปมา แล้วก็สามารถไปทำแบบฝึกหัดที่ครูตี้ส่ง คิว อาร์ Code ไปให้เด็กๆสแกนทำได้นะคะ อันนี้เรามาดูตัวอย่างกันก่อนเลยค่ะ มีทั้งหมด ห้า ข้อนะคะ แบบฝึกหัดของเราไม่ยากเลยนะคะครูตี้จะพาอ่านแต่ละประโยคก่อนเลย โดยเริ่มประโยคจากประโยคฝั่งซ้ายก่อนนะคะ ข้อที่ หนึ่ง ค่ะ I have a cold. I have a cold. ข้อที่ สอง I have a toothache. I have a toothache. ข้อที่ สาม ค่ะ I have a headache. I have a headache. ข้อที่ สี่ ค่ะ I have a stomachache. I have a stomachache. ข้อที่ ห้า ค่ะ I have a sore throat. I have a sore throat. ต่อไปเรามาอ่านประโยคฝั่งขวากันเลยนะคะ เป็นการให้คำแนะนำค่ะ ฝั่งขวาเป็นการให้คำแนะนำนะคะ ส่วนฝั่งซ้ายจะเป็นอาการเจ็บป่วย เรามาอ่านประโยคฝั่งขวากันเลยค่ะ You should have a hot drink. You should have a hot drink. You should exercise. You should exercise. You should go to see the doctor. You should go to see the doctor. You should brush the teeth. You should brush the teeth. You should go to bed. You should go to bed. เรามาเริ่มกันเลยค่ะเด็กๆ เริ่มทำแบบฝึกหัดกันเลยนะคะ เรามาดูที่ข้อ หนึ่ง ค่ะ ข้อที่ หนึ่ง I have a cold. ฉันหนาวจังเลย หนาว หนาวนี่เราควรทำยังไงคะเด็กๆ ใช่ค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะ You should exercise. ข้อ สอง ค่ะ I have a toothache. ฉันมีอาการปวดฟัน ปวดฟันเราควรทำยังไงคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ You should brush the teeth. You should brush the teeth. ข้อ สาม กันเลยนะคะ I have a headache. I have a headache. ถูกต้องแล้วค่ะเด็กๆ You should go to bed. You should go to bed. ข้อ สี่ กันเลยนะคะ ใกล้เสร็จแล้วค่ะ ข้อ สี่ เลยค่ะ I have a stomachache. I have a stomachache. ถูกต้องค่ะ You should go to see the doctor. คุณควรไปพบแพทย์นะ ต่อไปข้อที่ ห้า ค่ะ ข้อสุดท้ายแล้ว I have a sore throat. I have a sore throat. ใช่แล้วค่ะ เหลือคำตอบเดียวเลย You should have a hot drink. You should have a hot drink. คุณควรดื่มอะไรร้อนๆ เพื่อไม่ให้อาการเจ็บคอของคุณเป็นมากไปกว่านี้ เป็นไงบ้างคะเด็กๆ ยากไหมคะวันนี้ เรื่องที่เราเรียนกันไป ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ วันนี้นะคะครูตี้ก็ต้องขอบคุณนักเรียนทุกคนมากเลยนะคะ ที่ตั้งใจเรียน Thank you for your attention นะคะ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ.